Kokando นะคะ ทานสูงสุดนะคะ ได้กี่เม็ดนะคะ มีคำถามจากทางบ้านมานะคะว่ายาแก้ท้องผูก Kokando นะคะสำหรับคนธาตุแข็งนะคะ คนธาตุแข็งมากองที่คลิปนี้นะคะ มาฟังคลิปนี้นะคะ พอดีว่าลูกค้าทานไปนะคะ 2 เม็ดนะคะ 15 ปีขึ้นไปนะคะ ทาน 2 เม็ดก่อนนอนนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ 2-3 เม็ดนะคะ ตัวนี้นะคะทานสูงสุดได้แค่ 3 เม็ดนะคะ Kokando นะคะ ทานสูงสุดได้ 3 เม็ดแต่ ไม่แนะนำให้ทานค่ะนะคะเพจ Cholly ไม่เคยยัดเยียดยาให้ลูกค้าเลยจนจะบอกเสมอว่ายา Kokando เป็นแผนสุดท้าย ให้ปรับพฤติกรรมการกินการนอนการออกกำลังกายนะคะ ถึงจะกลับสู่สภาพปกตินะคะ แต่คนธาตุแข็งอ่ะมันยาก แต่ ก็ไม่ถึงกับยากมากทำได้นะคะ คือว่าคุณอาจจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะคะ เลิกทานเนื้อสัตว์ที่รีบอกนะคะ อย่าทานของพวกข้าวเหนียว พวกหมูปิ้ง พวกที่แบบหนักๆอ่ะ มันจะย่อยยากนะคะ เวลาทานจะถ่ายยากทานพวกก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะคะ ทานพวกน้ำพริกนะคะ ผักผลไม้นะคะ หรือเดินออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ 30 นาทีเองนะคะ ไม่ได้ออกกำลังกายวันละ 2 ชั่วโมงนะคะ ออกกำลังกายแค่วันละ 30 นาทีนะคะ แกว่งแขนก็ได้ เดินก็ได้นะคะ บริหารร่างกายก็ได้ แอโรบิกก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ เพียงแค่นี้เองก็จะทำให้คุณปรับพฤติกรรมการกินการนอนก็จะขับถ่ายปกติ แต่เป็นประเด็นหลักก็คือห้ามเครียดนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับคนธาตุแข็งต้องการกิน 3 เม็ดได้ค่ะ ห้ามกินเกิน 3 เม็ดนะคะ 3 วันทานครั้งนะคะ 1 อาทิตย์ต้องถ่าย 3-4 ครั้งเนาะ คือปกติ ต่ำกว่า 3 ครั้งนี่คือผิดปกตินะคะ ต้องถ่ายมากกว่า 2-3 ครั้งนะคะ ไม่แนะนำว่าให้กินทุกวันนะคะ เดี๋ยวลำไส้ทำงานหนักนะคะ และไม่แนะนำให้ทาน 3 เม็ดนะคะ เพราะว่า ร่างกายอ่ะลำไส้อ่ะ มันจะจำเดี๋ยวมันจะดื้อยานะคะ ถ้าคุณทาน 3 เม็ดอ่ะก็ต้องทาน 3 เม็ดตลอดเลยนะคะ แนะนำว่าทาน 2 เม็ดดีกว่า แล้วก็ทานผักผลไม้ตามไปด้วยนะคะ 2 เม็ดจะ work กว่า ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอก หรือไม่อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็ดื่มน้ำลูกพรุนก็ได้ก่อนนอนนะคะ เป็นแบบ ซีซีอ่ะ ซื้อที่ท็อปนะคะ น้ำลูกพรุนทำให้ขับถ่ายเหมือนกันนะคะ น้ำลูกพรุนแอปเปิลองุ่นนะคะ พวกผักผลไม้อ่ะกินไปเลยนะคะ โอเคที่ต้องตอบคำถามนะคะว่าเนี่ยขอกินสูงสุดมากกว่านี้ได้ไหมนะคะ ห้ามเกิน 3 เม็ดผู้ใหญ่ธาตุแข็งนะ แต่ไม่แนะนำให้ทาน 2 เม็ดก็ออกแล้วนะคะ จะให้เขาออกหมดได้ยังไง คุณต้องช่วยลำไส้ด้วย อย่าหวังแต่พึ่งยานะคะ ช่วยลำไส้คือทำยังไง กินผักผลไม้ ดื่มน้ำเยอะๆ อารมณ์ดี ออกกำลังกาย นอนหลับเพียงพอ แค่นี้เพียงพอแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ